ก็สวัสดีผู้สนใจและเซียนของเราทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับ รับมือเซียนเฒ่าเป็นยังไงครับ มาถึง V สิบสี่ แล้วครับผม วันนี้จะรับมือเซียนเฒ่าได้หรือเปล่าครับ ขึ้นไปในสไตล์สายกลางนะครับ ไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ เอาว่าสี่ตัวเรียงขึ้นไปนะครับผม ไปนะครับ สายกลางหนุนขึ้นไปนะครับผม ตั้งสามเหลี่ยมด้านล่างไปก่อนครับผม เซียนเฒ่าน่าจะมาส่งโจรนะครับผม ให้กินนะครับผม แล้วก็กินคืนนะครับ ใส่จะงงแล้วครับผม อ่ะ กินไปแล้วครับ อันนี้มาแปลกๆหน่อยครับ มีไหมสามไม่มีนะครับ ขึ้นท้ายไปก่อนครับผม ทางเซียนเฒ่าจะเข้ากินสักอย่าง เข้ากิน เข้ากินอย่างนี้ให้กินไปเลยครับ แล้วก็กินสองคืนนะครับผม ดูซิว่าเซียนเฒ่าจะกินไปทางไหนครับผม อ๋อกินมาทางนี้เรากินเข้ามุมครับผม เซียนเฒ่าขึ้นมาด้านขวาของเรานะครับ ไปครับสายกลางขึ้นไปเลยครับผม ท่าทางจะได้เป็นต่อนิดๆนะครับผม โอ้โห มานี้เตรียมตัวไปดักสองตัวด้านล่างไว้เลยครับผม ได้เปรียบเยอะเลยครับแบบนี้ ไปครับขึ้นไปครับ ดักสองตัวไว้ เซียนเฒ่า จะเข้ามาต่อแน่นอน เข้ามาต่อนี้เราเส้นออกก่อนนะครับผม ลักษณะนี้ เส้นออกก่อนแล้วตัวขวาก็ฮอตอย่างเดียวครับผม ว่าแล้วจัดการได้ครับผม ไปครับผม โอเคครับ ฐานล่างเราดีอยู่ครับ เข้าฮอตสายกลางเลยครับผม บอกได้เลยว่าชนะแน่นอนนะครับ ตอนนี้เอาอยู่นะครับผม วิ่งอยู่สายกลางนี่แหละครับผม ไป ขึ้นลงขึ้นลง เซียนเฒ่าเดินตอนนี้มาเราไล่เซียนเฒ่าเข้ามุมก่อนดีไหม จำเป็นไหมอ่า น่าจะเข้ามุมไปนะครับผม เข้ามุมแล้วทำท่าจะจับหลังนะครับผม อ่าเซียนเฒ่า จับหลังไม่ได้นะครับผมเซียนเฒ่าจะให้กินสองตัว อาจจะแพ้หรือเสมอได้ครับผม เอาวิ่งสายกลางเลยครับ จนกว่าเซียนเฒ่าจะเส้นออกนะครับเส้นออกก็เข้าฮอตไม่ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าอยู่ที่มุมแล้ว อ่าอย่างนี้ชัวร์แน่นอนนะครับผม สูตรนี้ต้องใจเย็นๆครับ ไม่ต้องไปไล่จับกินนะครับผม วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้ครับ เซียนเฒ่าก็จะมารวมตัวกันอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ไปนะครับสายกลางเหมือนเดิมนะครับผม ดูสิว่า ตานี้เดินลำบากครับไม่รู้จะเดินไหนครับ ก็เดินให้กินนะครับ ก็เรียบร้อยครับ กินสองครับ อันนี้มีเส้นอย่างเดียวครับเส้นปลายนะครับ เข้าฮอต เข้าฮอตเราก็เดินหนีนะครับผม เรียกว่าสี่สองนี่ขาดนะครับผม เดินหนีไป เดี๋ยวลีลาเซียนเฒ่านะครับผม แม่ให้กินเลยแต่จะกลับจับกลางแน่นอนเลย ว่าแล้วครับ ไม่เป็นไรครับให้แกกินไปครับ เดี๋ยวเราไปเข้าฮอตครับผม ให้กินอีกสักตัวเป็นไง ไปประมาทไปหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไรครับไป เข้าฮอตไปนะครับ ยังไงก็ชัวร์แล้วตอนนี้ ไปครับตั้งหลักเลยครับผม ไปแล้วครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับผม คิดว่าตานี้น่าจะ ชัยชนะ ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับผมเอาปรากฏว่าเอาอยู่นะครับผม รับมือเซียนเฒ่าครั้งนี้นะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณกันหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ